สภาพความเป็นอยู่ในธรรมชาติของหมูป่า โดยธรรมชาติแล้วนะครับ หมูป่าก็ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง ขนาดฝูงก็มีตั้งแต่ ห้าถึงหก ตัวนะครับ เหมือนที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ จนถึงฝูงใหญ่ขนาด ห้าสิบ ตัวเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ละฝูงประกอบด้วยหลายวัยนะ มีตั้งแต่วัยอายุ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน ทั้งเพศผู้และเพศเมียที่ต้องอาศัยอยู่รวมกันนะครับ ในตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่จะรวมฝูงเฉพาะช่วงฤดูการผสมพันธุ์เท่านั้นนะครับ แต่ช่วงปกติเขาเขาก็จะแยกออกจากฝูงและอาศัยอยู่เพียงโดดเดี่ยว หรือเป็นเป็นสัตว์ที่ชอบสันโดษในช่วงช่วงที่ไม่ไม่ได้เป็นสัตว์ หรือที่เรียกกันว่าหมูโทนนะ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะหมูโทนมีร่างกายกำยำนะใหญ่โต มีเขี้ยวที่ยาวและแหลมคมนะครับ สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ คือเขาเรียกว่าเป็นการเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับ หรืออาจเป็นเพราะว่ามันดุร้ายจนหมูป่าที่มีขนาดเล็กนะ ไม่กล้าที่อยากอยู่ด้วย จึงพากันแยกฝูงหนีไปเสียนะ ซึ่งโดยปกติแล้วหมูป่าจะมีประสาทรับกลิ่นที่ไวมาก แต่มีประสาทสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สังเกตจากลักษณะของสายตาของหมูป่าก็ได้นะครับ รวมทั้งประสาทหูไม่ค่อยดีนะ จมูกจึงเป็นเหมือนเครื่องรับประกันความปลอดภัยในธรรมชาติของหมูป่านั่นเองนะครับ หมูป่าเวลาออกหากินจะมีเสียงเอะอะและดังมาก ซึ่งเป็นเสียงไล่ส่วนมากจะเป็นการไล่กัดกันนะครับ ซึ่งกัดกินอาหารแย่งกินอาหารกันนะ เกือกกลิ้งเล่นกันและเสียงนี้สามารถที่จะได้ยินในระยะไกลด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากมันเกิดความสงสัยหรือระแวงเหตุร้ายขึ้นมา หมูป่าก็จะกลายเป็นสัตว์ที่เงียบที่สุดได้เหมือนกัน หลายๆครั้งก็สามารถแอบอยู่ตามพุ่มไม้ได้นะครับ ทุกตัวจะยืนนิ่งและเงียบกริบนะ ราวกับว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ คันแน่ใจว่าจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้นกับมัน จะพากันออกวิ่งหนีพอเข้าป่าไปได้เรียบร้อย แล้วพวกมันก็จะยืนนิ่งเงียบนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นปลอดภัยแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ว่ากันว่านะครับหมูป่าวิ่งได้เร็วๆพอกับเก้งหรือม้าเลยนะครับ ไม่กลัวน้ำว่ายน้ำเก่งนะและชอบเล่นโคลนตมมาก ศัตรูที่สำคัญก็คือพวกเสือพวกหมาป่าหรือแม้กระทั่งหมาบ้านนะครับหมาในนะครับ หรือถ้าเราหมูป่ามาเลี้ยงตามบ้านก็ก็จะเป็นหมาบ้านนะครับ หมูป่าก็จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความปราดเปรียว ว่องไวมากอีกชนิดหนึ่งนั่นเองครับ